เรายังคงติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะชาวบ้านบอกว่าเป็นน้ำท่วมที่หนักที่สุดในรอบ 80 ปีเลยก็ว่าได้ตอนนี้ยังมี
ค่ะ
3 ตำบลที่จมบาดาลกันอยู่นะคะนี่คือสภาพมุมสูงที่ทำให้เห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนจะไปดูสภาพรวมนะคะไปดูการเข้าช่วยเหลือชาวเน็ตบอกว่าลุงเต็นท์แดงแต่จริงๆคืออายุเนี่ยเป็นคุณตาแล้วนะคะคุณตาหนานแก้วอายุ
ค่ะ
86 ปีได้รับการช่วยเหลือมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ลุงเต็นท์แดงค่ะ ลุงเต็นท์แดงถูกแล้วค่ะ มีคนมาช่วยแล้วค่ะ
ทีมเจ็ตสกีของเรา โอ้โห โอ้โห นี่ครับของจริง ทีมเจ็ตสกีของเราช่วยได้แล้ว ช่วยได้แล้ว โอ้โห
เป็นภารกิจที่ไม่ง่ายแต่ก็ทำได้นะคะแชมป์จอมพลังค่ะหรือว่านายกสิดิษฐ์ธีรประทีปนักกีฬาทีมชาติไทยและแชมป์โลกเจ็ตสกีชิงแชมป์โลก WGP One Water Jet World Series 2023 เป็นหนึ่งในทีมงานคุณกันจอมพลังค่ะขี่เจ็ตสกีฝ่ากระแสน้ำเข้าไปช่วยเหลือคุณตาหนานแก้วอายุ 86 ปีแล้วคำแรกที่พูดเลยบอกว่ารอดตายแล้วหลังจากที่ท่านเนี่ยติดอยู่บนหลังคาเต็นท์แดงเขียงหมูตลาดไม้ลุงขนตำบลแม่สายตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันที่
ค่ะ
9 กันยายนช่วยมาได้สำเร็จนะคะหลังจากที่รอคอยความช่วยเหลือนานกว่า 20 ชั่วโมงทีมงานจอมพลังเข้าช่วยเหลือได้สำเร็จเวลา 11 นาฬิกาของเมื่อวานนี้ ซึ่งคุณตาหนานแก้วสภาพร่างกายแข็งแรงมากคุณตาอึดมากๆจริงๆสภาพจิตใจก็ยังดีอยู่ด้วยนะคะ คุณแชมป์จอมพลังค่ะเล่านาทีเข้าช่วยเหลือตาหนานแก้วพร้อมกับเพื่อนอีกหนึ่งคนบอกว่าดีใจมากค่ะดีใจมากๆจริงวินาทีที่ไปเจอตาเนี่ยแกนั่งอยู่บนเหล็กแหลมนะคะคือตอนนั้นเนี่ยคุณตาต้องใช้เหมือนเป็นรองเท้าอะค่ะที่ลอยน้ำมาน่ะ
ครับ
แล้วก็เอามารองเพื่อให้สามารถที่จะนั่งอยู่ตรงจุดนั้นได้นะคะหลังจากที่จมน้ำข้ามวันข้ามคืนแล้วก็รออยู่แบบนั้นประมาณเกือบ20 ชั่วโมงแม้ว่าจะมีการประสานขอความช่วยเหลือตั้งแต่เมื่อวันที่ 10 กันยายนแต่กู้ภัยเนี่ยที่นำเรือฝ่าน้ำเข้ามามันมาไม่ถึงเป้าหมายเพราะว่าน้ำมันแรงมากจริงๆเรือก็เลยล่มแล้วก็เสี่ยงที่จะเกิดอันตรายนะคะ
ได้รับมอบหมายจากในสมาคมเจ็ตสกีแล้วก็พี่กันกำลังว่าเพื่อคุณตาก่อนเคสนี้เป็นเคสที่86แล้ว อยู่มา2 วันแล้วแล้วยังไม่ได้กินข้าวแล้วตัวเย็นหมดเลย มีคนจะไปช่วยเนี่ย ไปกันไม่ถึงเลยเพราะน้ำแรงมาก ผมสุดยอดไหม ยอดไหม
สุดยอดสุดยอด
แล้วบอกเสียวเสียว
<laughs>
ค่ะซึ่งตาหนานแก้วก็บอกว่าตั้งแต่เกิดมานะไม่เคยเจอน้ำท่วมหนักขนาดนี้เมื่อถามว่าก่อนเกิดเหตุคุณตาไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นคุณตาบอกว่าไปเดินตลาด
ครับ
แล้วตอนนั้นน้ำเนี่ยจู่ๆมาเร็วมากๆแกหนีไม่ทันก็เลยหลบไปอยู่ตรงร้านเขียงหมูพอน้ำระดับสูงขึ้นพัดเต็นท์สีแดงลอยไปกับน้ำจึงติดอยู่บนนั้นทีแรกคุณตาคิดแล้วว่าไม่น่าจะรอดแล้วนะคะ
ครับ
มีเคสหนึ่งเมื่อวานที่เขาไปช่วย
เป็นคุณป้าแขนขาอ่อนแรงลอยคออยู่ในน้ำนานกว่า
ใช่
24 ชั่วโมงครับนี่ฮะอยู่ที่ชุมชน ไม้ลุงขนเมื่อวานนี้ก็ได้รับการช่วยเหลือออกมาได้สำเร็จเช่นเดียวกันครับ
โหป้าเองเขาตามหาก็อยู่ผมไม่รู้อยู่ไหน แล้วอีก
ผมมาช่วยแล้ว
มาพี่โลกไอ้ไว้ลงไปเซฟไหม
เอาเลย โอเค ได้ครับเนี่ยผมตามหายายอยู่เนี่ย
เออ
เขาส่งมาให้ผมไง
ผม โอ้โห
โอ้ยายนะ
ยายเอ้ยโชคดีนะยายรอดเป็นหมดทุกหมดโศกแล้ว
แล้วน้ำสูงมากเลยคุณผู้ชมครับแล้วเคสนี้คุณกันจอมพลังเองบอกต้องชื่นชมสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยและทีมงานทุกคนด้วยนะครับรู้ว่าภารกิจครั้งนี้เสี่ยงแต่ก็ไม่มีใครถอยครับเร่งทำงานแข่งกับเวลาเต็มที่ทางสมาคมเจ็ตสกีเองเนี่ยก็ให้การช่วยเหลือด้วยขณะเดียวกันเนี่ยหญิงคนนี้ที่มีอาการแขนขาอ่อนแรงติดอยู่ในบ้านไม่ติดคนเดียวด้วยนะคุณปอยคุณบีคุณผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
ติดกับหลานสาวครับก็ต้องขี่ฝ่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวแล้วก็ไหลแรงเนี่ยนะครับมายังจุดเกิดเหตุมุดน้ำเข้าไปในบ้านน่ะผู้ชมดูระดับน้ำสิครับสูงเนี่ยเกือบจะมิดประตูแล้วอ่ะนะเข้าไปช่วยเหลือได้สำเร็จนะครับทั้งสองคนอยู่ในสภาพที่อ่อนแรงเนื่องจากว่าอดหลับอดนอนมาตลอดทั้งคืนไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำเลยนะครับเจ้าหน้าที่ก็นำขึ้นเจ็ตสกีแล้วก็พาออกมานอกพื้นที่ส่งโรงพยาบาลโดยด่วนช่วงเวลาบ่าย
ค่ะ
3 โมงเมื่อวานนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะคราวนี้เพจกันจอมพลังช่วยสู้มีการโพสต์อัปเดตกรณีดังกล่าวด้วยนะคุณผู้ชมนะบอกว่า
คุณผู้ชม ค่ะ
ผมทีมกันจอมพลังบุกเข้าไปช่วยยายแขนขาอ่อนแรงจมน้ำเกิน 24 ชั่วโมงตัวเปื่อยตาแดงสภาพอิดโรยคุยกับยายครั้งสุดท้ายเมื่อวานหลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่ออีกเลยผมพยายามตามเคสนี้ตลอดจนทีมไปตาม location แล้วก็มุดน้ำเข้าไปนะคะเจอแล้วก็ทำงานแข่งกับเวลาค่ะตอนนี้ทีมออฟโรดกำลังจัดทัพมาช่วยมาร่วมกับทีมผมหลังจากออฟโรดมาถึงก็จะเริ่มภารกิจช่วยอพยพคนเพิ่มขึ้นและเริ่มอพยพน้องหมาน้องแมวกันครับ
ไปดูสถานการณ์ปริมาณน้ำในแม่น้ำสายกันนะคะคุณผู้ชมลดระดับลงอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่าฝนเนี่ยหยุดตกตั้งแต่ช่วงบ่ายวานนี้แล้วแต่ว่ายังมีชาวบ้านจำนวนมากติดอยู่ในอาคารบ้านเรือนรอคอยความช่วยเหลือกันอยู่ทางอาสากู้ภัยและหน่วยงานของรัฐก็ยังคงช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่อยๆประคองโน้นช้าๆ
คุณผู้ชม แล้วยังมีบางจุดเนี่ยทหารต้องนำเฮลิคอปเตอร์จัดส่งอาหารด้วยวิธีมัดเชือกนะคะ แล้วก็โรยส่งให้ถึงบ้านเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีข้าวมีอาหารในยามที่ลำบากชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้ ไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆค่ะ
อืม
มันท่วมถึงไหนข้างบนเลยใช่ไหม
ท่วมมิด หลังคา
ติดไว้หลายชั่วโมงแล้วเหรอ
ไปเก็บตอนแรกว่าน้ำไม่ท่วมขนาดนั้นไง แล้วมันขึ้นสูงอ่ะ
ส่วนสถานการณ์น้ำเมื่อช่วงค่ำตอนนี้น้ำลดลงค่ะรถยนต์สามารถสัญจรไปถึงหน้าด่านได้แล้วนะคะแต่ว่าในพื้นที่ลุ่มต่ำยังมีน้ำท่วมอยู่เลยมีประชาชนติดอยู่ในบ้านเรือนเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วยเหลือแจกจ่ายอาหารและน้ำดื่มนอกจากนี้ยังมีชาวบ้านบางส่วนต้องอพยพออกจากบ้านมาอยู่บนถนนเพื่อความปลอดภัยค่ะ
อยู่หอพักค่ะ
หอพัก อันนี้คือน้ำท่วมตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อวาน
แล้วเราคือ น้ำมันสูงประมาณไหนที่ข้างในที่ในหอพักเรา
นับ ประมาณ
หน้าอก
หน้าอกค่ะ
หน้าอกครับ แล้ววันนี้
แต่น้ำมันเชี่ยว
น้ำมันเชี่ยว แล้ววันนี้ที่เราตัดใจเดินออกมาคือน้ำมันลดหรือยังไงครับพี่
ตอนกลางวันนี่มันลดค่ะ ก็เลยตัดสินใจออกมา
อืม ครับ แล้วตอนนี้คือตอนอยู่ข้างในเราเดือดร้อนยังไงบ้างครับพี่
<laughs> ไม่มีอาหารค่ะ
ไม่มีอาหารเลย
คุณผู้ชมคะและแม้ว่าขณะนี้น้ำในแม่น้ำสายเนี่ยจะลดระดับลงแล้วนะคะแต่ว่าช่วงค่ำที่ผ่านมายังคงมีฝนตกในพื้นที่ก็ต้องคอยลุ้นกันค่ะว่าจะมีน้ำระลอกใหม่ลงมาหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามนะคะประชาสัมพันธ์กันนะตรงนี้ว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่มีการปรับแผนการช่วยเหลือเพราะว่าบางจุดเนี่ยการที่จะเข้าไปให้ถึงตัวผู้ประสบภัยเนี่ยมันเป็นจุดที่ยากลำบากและกระแสน้ำเนี่ยเชี่ยวแผนการก็คือว่าจะทำอย่างไรให้คนที่ติดอยู่ในบ้านในอาคารอยู่รอเจ้าหน้าที่ได้จนกว่าสถานการณ์จะปลอดภัยเจ้าหน้าที่จึงเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเน้นไปที่เรื่องของการส่งเสบียงส่งอาหารส่งน้ำดื่มไปให้ณวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครได้ยินหรือว่าใครพอที่จะติดต่อกันได้นะคะบอกให้คนที่ติดอยู่ข้างในเตรียมตะกร้าเตรียมภาชนะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆที่จะใส่สิ่งของที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะเอาไปให้เนี่ยอาจจะเอามาแขวนไว้ที่หน้าบ้านหน้าอาคารของท่านอาจจะแขวนไม้แขวนเหล็กแขวนอะไรไว้ก็ได้เพื่อที่เจ้าหน้าที่เขาไปถึงปุ๊บเขาไปหย่อนให้ได้เลยนะคะท่านเตรียมเอาไว้ มีบางคนบอกว่าการช่วยเหลือไปไม่ถึงแล้วอดน้ำอ่ะไม่ได้กินแม้แต่น้ำไม่ได้ดื่มเลยอ่ะ คือเป็นแบบ2 วันแล้วถึงขั้นว่าคิดว่าจะตักน้ำที่ท่วมเนี่ยมาดื่มแล้วอย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาดนะคะอย่าทำเลยเพราะว่าน้ำที่เห็นอยู่นี้เนี่ย
ค่ะ
มันมีแต่เชื้อโรคคุณผู้ชมคะทั้งฉี่หนูเอยทั้งคือต่างๆนานาโรคตาแดงทุกอย่างมันมากับน้ำนี้หมดแล้วเผลอๆเนี่ยมันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยยิ่งขาดน้ำเพิ่มไปด้วยนะคะถ้าเกิดจะโอ้โหเขาบอกถ้าเกิดจะกินเนี่ยมันต้องทั้งผ่านการต้มการกรองต่างๆสารพัดและประชาสัมพันธ์ไปถึงห้างร้านบริษัทต่างๆหรือใครก็ได้ที่มีกำลังถ้าหากอยากจะสนับสนุนเรื่องของ power bank เรื่องของอุปกรณ์ในการชาร์จแบตสามารถที่จะช่วยไปในคราวนี้ได้เลยจะได้ส่งไปพร้อมกับเสบียงด้วยนะคะ
ค่ะ power bank สำคัญนะ
สำคัญตอนนี้หลายคนแบตหมดแล้วแล้วติดต่อกันไม่ได้ถ้ามี
โอ้สำคัญ
power bank มาชาร์จแบตหน่อยเนี่ยอาจจะส่งขอความช่วยเหลือกันได้บอกพิกัดได้
ค่ะ คือตอนนี้พื้นที่ไหนที่เตรียมตัวว่าน้ำจะขึ้นเนี่ยถ้ายังใช้ไฟได้นะชาร์จแบตให้เต็มไว้ก่อนนะโทรศัพท์นะ
ค่ะ
ครับนะฮะโอ้น้ำสูงมากเลยนะครับตอนนี้นะขณะเดียวกันในพื้นที่ตัวเมืองเชียงรายน่าเป็นห่วงอย่างเมื่อคืนนี้ที่5แยกพ่อขุนน้ำมาไวนะน้ำสูงกว่า1เมตรเลยทีเดียวคือบางคนขับรถอยู่ต้องปีนไปอยู่บนหลังคารถนะครับน้ำเนี่ยท่วมสูงเกือบมิดหลังคารถยนต์เลยและล่าสุดคุณผู้ชมครับเพจเชียงราย108ได้โพสต์เมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วนะครับ
ค่ะ
น้ำท่วมถึงหน้าสนามบินเชียงรายแล้วครับ
โอ้นี่ภาพล่าสุดเลยใช่ไหม
นี่คือภาพล่าสุดเช้ามืดนี้เลยซึ่งคุณน้อยรสรินทีมข่าว
ค่ะ
7HD ของเรากำลังลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดนี้นะครับก็สังเกตจะเห็นได้ว่าเนี่ยเมื่อช่วงตี 4ที่ผ่านมาปริมาณน้ำสูงมากเลยนะครับมาถึงที่หน้าสนามบินเชียงรายแล้วครับ
ค่ะและยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องคุณผู้ชมเปิดมาเจอตี 5ที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนอีกแล้วค่ะเตือนกันอีกแล้วนะคะช่วง 13 ถึง 17 กันยายนนี้ค่ะให้เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนะคะแต่ว่าดูเหมือนว่าจากข้อมูลเนี่ยภาคเหนือจะรอดนะภาคเหนือจะรอดนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าจุดที่ต้องเฝ้าระวังเพิ่มเติมก็คือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันนะคะเฝ้าระวังฝนตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลยคลื่นลมอันดามันอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนะคะย้ำอีกครั้งนะคะยาวๆไปจนถึงวันที่17กันยายนอันนี้เป็นประกาศเตือนฉบับแรกเดี๋ยวฉบับต่อๆไปก็จะตามมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับและมีข่าวมาล่าสุดแล้วก็เป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เมื่อคืนนี้เวลาเกือบ3ทุ่มครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แขวงหลวงพระบางสปป.ลาวได้ประกาศแจ้งนะครับว่าทางจีนจะปล่อยน้ำจากเขื่อนไฟฟ้าและจะทะลักเข้าลาวในเช้าวันนี้นะครับซึ่งตอนนี้เองคาดว่ามวลน้ำเนี่ยจะไหลเข้าสู่พื้นที่สปป.ลาวในช่วงเช้าวันนี้ก็แจ้งเตือนประชาชนที่อยู่เลียบริมแม่น้ำและก็แม่น้ำสาขาต่างๆให้ระมัดระวังและย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงเพื่อความปลอดภัยครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ